สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตุลธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาพบกันเป็นประจำทุกๆเช้าวันจันทร์แบบนี้ ทางช่อง film20 ของเราที่นี่แหละครับ ดังนั้นใครที่ชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับแน่นอนเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักโดเนทมาสนับสนุนในการของเรากันก่อนเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณยศธรครับโดเนทมา39 บาท คุณปิติพงศ์200 บาท คุณกิติศักดิ์49 บาท และคุณวีรพัฒน์55 บาท ขอขอบพระคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนในการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 25 เมษายน 2022 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในอเมริกาประจำสัปดาห์นี้ครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Northman ภาพยนตร์แนวแอคชั่นย้อนยุคกับเรื่องราวการล้างแค้นของเจ้าชายไวกิ้งโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 22 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 70-90 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 23.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถือว่าโปรดักชั่นใช้ได้เลยครับ น่าดูเลยทีเดียวฮะ แต่ว่ารายได้เปิดตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ส่วนแฟนๆในบ้านเราที่ชอบแนวนี้นะครับ เรื่องนี้จะเข้าฉายบ้านเรา 14 กรกฎาคมนู่นเลยครับ โอ้รออีกหลายเดือนฮะ มาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับ The Unbearable Weight of Massive Talent ภาพยนตร์คอมเมดี้ที่สร้างมาจากชีวิตจริงของนิโคลัสเคจที่นำแสดงโดยนิโคลัสเคจครับก็อย่างที่ทราบกันนั่นแหละครับว่าจากดาราซุปเปอร์สตาร์ของฮอลลีวูดนะครับช่วงหลังๆเนี่ยชีวิตแกตกต่ำลงมาเยอะฮะสำหรับนิโคลัสเคจนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆจะถูกนำเสนอในภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะเรื่องนี้บ้านเราจะเข้าฉายในวันที่ 19 พฤษภาคมครับส่วนอเมริกาฉายแล้วนะครับฉายเมื่อวันที่ 22 เมษายนครับภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 30 ล้านเหรียญครับทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกไป 9.5 ล้านเหรียญก็รายได้เปิดตัวดูไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับไม่รู้จะเป็นผลงานอีกหนึ่งเรื่องของนิโคลัสเคจที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ดูน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันครับกับ Father Stu ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของมาร์ควอลเบิร์กที่ต้องเพิ่มน้ำหนักตัวของตัวเองเกือบ 10 กิโลเพื่อแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ โดย Father Stu เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 13 เมษายน ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 13.8 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ไม่ใช่หนังอินดี้นะครับ เป็นหนังของ Columbia Pictures ของ Sony นะครับ ซึ่งดูแล้วกระแสเงียบๆครับ เหมือนหนังอินดี้ยังไงก็ไม่รู้ครับ มาต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Sonic the Hedgehog 2 การกลับมาอีกครั้งของเจ้าเม่นสายฟ้าความเร็วสูงขวัญใจคอเกม โดย Sonic the Hedgehog 2 เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 8 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 110 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 287.8 ล้านเหรียญ Sonic เนี่ยทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ารายได้จะสามารถทำลายสถิติภาคแรกได้หรือเปล่าฮะ ภาคแรกเนี่ยทำรายได้ไปทั้งสิ้น 319.7 ล้านเหรียญครับ ก็ทำไปไม่สูงมากครับ มีแววที่จะสามารถแซงได้ในภาคนี้ครับ ส่วนเรื่องนี้สัปดาห์นี้เข้าฉายในอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ The Bad Guys เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน comedy จากค่าย Universal Pictures ที่เข้าฉายในบ้านเราก่อนอเมริกานานมากๆนะครับ ในอเมริกาเพิ่งเข้าฉายในสัปดาห์นี้ครับ 22 เมษายน แอนิเมชันเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 80 ล้านเหรียญครับ แล้วก็ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 87.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย 160 ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ดูแล้วก็ยังคงขาดทุนอยู่อีกเยอะครับ ส่วนเรื่องนี้สัปดาห์นี้รายได้ขยับค่อนข้างดีครับกับ The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญภาพยนตร์โรแมนติกผจญภัยที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกครับ โดย The Lost City เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 68-74 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 128.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าจะเอาคุ้มทุนแน่ๆเนี่ยต้องประมาณ 150 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ขาดอีกไม่เยอะฮะ มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถคุ้มทุนครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับกับ Ambulance ภาพยนตร์แอคชั่น thriller ผลงานการกำกับของผู้กำกับไมเคิลเบย์ที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 40 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 46.6 ล้านเหรียญ เรื่องนี้เข้าฉายมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ในบ้านเราล่าสุดน่าจะถูกตัดออกจากโปรแกรมฉายเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ารายได้เนี่ยก็ยังห่างไกลจากคำว่าคุ้มทุนเหลือเกินครับ ส่วนเรื่องนี้ดูเหมือนรายได้เริ่มจะไม่ค่อยขยับแล้วครับกับ Uncharted ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยที่สร้างมาจากวิดีโอเกมสุดฮิต โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 120 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 392.8 ล้านเหรียญ หนังก็ถือว่าทำรายได้ไปในระดับที่น่าพอใจนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะแตะหลัก 400 ล้านเหรียญครับ แต่จนถึงป่านนี้ทางโซนี่ก็ยังไม่มีการประกาศจะสร้างภาคต่อนะฮะสำหรับ Uncharted น่าจะเป็นเพราะว่าโปรเจกต์ของโซนี่ตอนนี้เยอะไปหมดครับ แค่จักรวาลของ Spider-Man เนี่ยที่โซนี่ต้องดูแลนี่ก็โอ้ตัวละครเยอะแยะไปหมดแล้วตอนนี้ ยังไงแฟนๆของ Uncharted ก็รอติดตามข่าวกันต่อไปครับ ส่วนเรื่องนี้รายได้ก็เริ่มแผ่วแล้วเช่นเดียวกันครับกับ The Batman หนังแบทแมนภาคแรกในเวอร์ชั่นของโรเบิร์ตแพตติสันครับ ที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 4 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 754.3 ล้านเหรียญ ยังคงครองแชมป์เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2022 อยู่ในขณะนี้ครับ แต่ว่ารายได้น่าจะหยุดอยู่ประมาณเท่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย The Batman ลงทางสตรีมมิ่ง HBO Max เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะสามารถรักษาแชมป์ได้นานแค่ไหนครับ เพราะว่าทางฝั่ง Marvel เขาก็มีทั้ง Doctor Strange มีทั้งทอที่รอเข้าฉายอยู่ในปีนี้นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะกวาดรายได้ไปไม่น้อยแล้วครับสำหรับ 2 เรื่องนี้ต้องรอติดตามกันยาวๆครับว่าสุดท้ายแล้วตำแหน่งภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2022 จะเป็นของภาพยนตร์เรื่องไหนครับ ส่วนเรื่องนี้สัปดาห์ล่าสุดก็เอาตัวรอดไปได้แล้วนะครับสำหรับ Morbius ภาพยนตร์แอนตี้ฮีโร่ในจักรวาล spider Man ที่ทางโซนี่ดูแลอยู่ครับ โดย Morbius เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 1 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 75 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 156.5 ล้านเหรียญ รายได้ 156.5 ล้านเหรียญแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งครับ เหลือประมาณ 78.25 ล้านเหรียญนะครับ เท่ากับว่ารอดตายแล้วนะครับ Morbius ในสัปดาห์นี้ครับ ส่วนเรื่องนี้สัปดาห์นี้ก็ยังคงมาแรงครับกับ Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore ภาคที่ 3 ของหนัง Fantastic Beasts ภาพยนตร์ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 15 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 280.3 ล้านเหรียญจริงๆ รายได้ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ แต่เนื่องจากว่าใช้ทุนสร้างเยอะครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย 400 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ซึ่งดูจากรายได้ตอนนี้ก็ยังคงขาดทุนอยู่อีกเยอะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแนวโน้มรายได้ของแฟรนไชส์ Fantastic Beasts เนี่ย รายได้มันค่อยๆ ลดลงนะครับ ภาคแรกนี่ทำไปดีเลยครับ 800 กว่าล้านเหรียญครับ ภาคที่ 2 ลดลงมาเหลือ 600 กว่าล้านเหรียญ แล้วก็ภาคนี้อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ 2 สัปดาห์ผ่านไปยังอยู่ที่ 280.3 ล้านเหรียญครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ อย่างต่ำๆก็อย่าให้ขาดทุนเลยฮะ 400 ล้านเหรียญก็ยังดีครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 6 เมษายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 12 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องแดงพระโขนงที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 31 มีนาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 70 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องเทอม2สยองขวัญที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 42 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องพี่นาค3ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 17 มีนาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 75 ล้านบาทนี่เป็นรายได้เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับซึ่งพี่นาค3เนี่ยยังมีโปรแกรมฉายอีก 12 ประเทศด้วยกันครับคาดว่าน่าจะทำเงินให้กับทางไฟสตาร์ได้อีกเยอะครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่อง 16 ห้าว 19 เดือดที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 13 เมษายนครับปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 700,000 บาทเรื่องนี้เข้าฉาย 2 สัปดาห์แล้วนะครับยังไม่ถึงล้านบาทเลยถือว่าน้อยมากๆครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่สัปดาห์นี้ครับกับภาพยนตร์เรื่องกล้องติดตายที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 21 เมษายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 9 ล้านบาท ส่วนใครที่ชอบคอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับว่าอยากทราบทุนสร้างของหนังไทยนะฮะว่าแต่ละเรื่องใช้ทุนสร้างไปเท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยว่ามันไม่สามารถหาข้อมูลได้นะฮะค่ายหนังไทยเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยทุนสร้างกันนะครับมีแต่ว่าเรื่องไหนเขาทำเงินเขาก็เอารายได้มาโชว์กันครับส่วนเรื่องไหนไม่ทำเงินเขาก็เงียบๆกันไปส่วนทุนสร้างของหนังแต่ละเรื่องเนี่ยต้องเป็นคนในจริงๆนะครับถึงจะทราบซึ่งผมไม่สามารถไปหาข้อมูลมาได้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 25 เมษายน 2022 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง